นี่แหละขวานี่แหละถึงแล้ว นี่แหละจะเป็นโรงเรียนที่ ไอเอ็มมันชอบมาเดินแล้วก็ตลาด เนี่ย เอ็มชอบแบบมาขอเงินตลาดนี่แหละ จำพี่ได้ไหมวะ คิดว่าจำได้ไหม
ไม่รู้
<laughs> นี่ตลาดนี่แหละที่มาจะมาเดินขอวันนี้วันอะไร
จัน
จันทร์มามาทุกเสาร์อาทิตย์แต่วันนี้น่าอยู่บ้าน อันนี้มานี่ไม่ได้นัดนะผมไม่ได้นัดเอ็มเลยอะไรกะว่ามาว่าจะเจอหรือเปล่าแต่คงไม่ไปไหนนะมั้ง กะว่าวันนี้ จะทำคลิปแบบว่าตามใจเลยอยากกินอะไรหรืออยากได้อะไรเดี๋ยวจัดให้เลย แต่ขอให้เจอก่อนดีกว่ารีบไปเนี่ย
ฮะ
รีบไปเนี่ย
ก็อยากจะรีบอยู่
อย่า โอ้คิดว่า ก็จะจำพี่ได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ว่ะแต่จำเข้าได้หมดแล้วเนาะเราจำเข้าได้อยู่แล้ว
ได้จำได้จำได้จำเขาจำได้แต่ว่าไม่รู้อ่ะเราก็ไม่คุย
เออ
ตอนเด็กๆก็ไม่ค่อยได้คุยอะไรกับมันมันว่าว่า
อืมอืมคนละรุ่นไงคนละรุ่น
มันคนละรุ่นกัน
คุยไม่รู้รู้เรื่องอีกแหละ
ก็เลยไม่ค่อยได้ทักอะไรเขาแต่ว่า
คุยรู้เรื่องผู้หญิงอีกอืม
แต่เห็นเขาแหละเขามานั่งเล่นกับน้องปลาเล่นอยู่บ้านเห็นนั่นแหละแต่ว่า ไม่ได้คุยอะไรกับเขา
งงไปมาอยู่ไกลขนาดนี้
ถอยหลังออกแล้วเหรอ
น่าจะใช่แหละ โอ้โหรถ เงินเดินพอดี ใช่ไหม
ส่งไงไว้เนี่ย
เอ้ยรถออกว่ะ โอ้เนี่ย อย่างงี้ ยังไงวะ หรือเขาเขาเขาลบให้เรา มีข้างหน้ามีข้างหน้ามีซอย ตันเลยเนี่ย ปั๊บ
ไหนอะ
เราจะให้หลบคันนี้กันเลยหลบนี้จะออกมา
ไม่ใช่ มัน
บ้าน
อะไร
หลังสุดท้ายเลย อืม ดูภาพดูภาพหลัง ไอ้ อืมแคบมากเลยเนี่ย เรากูไปบอกให้ไหม เออ เออ เฮ้ยข้างหน้าอีกนี่เหรอ เมียงจอดไงวะเนี่ย รถนี้มีงก็ถามเขาจอดได้ไหมเนี่ย
เอ้า
โอ้ เฮ้ย ไงดีถามน้องเขาจอดที่ตรงนี้ถาม
เดี๋ยวจะไปถึง
จอดหลังนั่นก่อนเลยนู่นหลังรถโตโยต้าหนึ่ง วีออสหลังวีออส โอ้หิวพอดีเลย ไป แม่งผมมีอาการปวดหัวเข่านะครับ เนี่ยหัวเข่าบวมๆเลยเนี่ย เพราะว่าทำคลิปตอนที่มารอบแรกผมต้องเดิน ต้องเดินอ่ะเดินอย่างไกลอ่ะ รอบนี้เลยขี่รถเก๋งมาครับ เจ็บมากเจ็บมาก โอ้ อันนี้หัวอะไรครับ
สปาร์ตันอ่ะเป็นหัวแบบว่า พี่เคยเห็นแบบว่าประทัดอะมันมันมี
เชิดเหรอ
มันเรียกว่าหัวสปาร์ตัน
ไว้เล่นในสิงโตอ๋อ
สิงโตใช่ครับ
หัวสปาร์ตันมามาดู <laughs> มีหัวสปาร์ตันด้วย
อันนี้มันใกล้
อ๋อเราเชิดสิงโตเหรอ
ใช่ใกล้สู่จริงแล้วนะฮะก็เลย ทุกปีเขาจะเอามาทำแบบว่า
อืม
ไงอ่ะเขามาทำแบบว่าทำสีใหม่ขัดสีเก่าออกแล้วก็ทำสีใหม่
อ๋อ อ๋อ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  เชิดสิงอ๋อเราเป็นคนเชิดสิงโตเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเชิดคนเดียวเนี่ยนะ
มีอีกมีอีกฮะตอนเย็นตอนถ้าตอนเย็นก็จะไปซ้อม
มี อ๋อ
เพราะมันใกล้ตรุษจีนแล้วฮะ
อ๋อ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 แล้วก็มีชุดสิงโตก็อยู่นี่หมดเลย
ใช่อ่ะนู่นนะตัวอย่างอันนั้นเก่า
โอ้ สุดเถอะวะ โอเคครับอ่ะโอเคครับ เดี๋ยวไปดูก่อนเพื่อนจะอยู่หรือเปล่าเนี่ย จำจำได้ไหมนะห้องไหนนะ
ไม่รู้ไม่เคยมา
เออมาปะโอ้ เจ็บว่ะ เฮ้ย ใช่ป่ะ นี่แหละรถอยู่รถอยู่ใช่ไหมอยู่ อืม นี่ละ มาเดี๋ยว อยู่อยู่
ร้อยจะไม่เยอะ
เอ็ม
ก็ ใครอ่ะ
ปิงปิงปิง
โอ้ย
อ๋อ
มาอีกแล้วเหรอ
<laughs> พาคนมาหาพาคนมาหา
ใครอ่ะ
นี่ที่เตียงถามหาเลยแต่ว่าจะจำได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ใครวะ ใครวะ นึกก่อน
มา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 
เดี๋ยวก่อนที่ใส่เสื้อผ้า
อ๋อเขาโอเค จำไม่ได้แล้ว ว่าจะจำได้หนูผมยอมเลย ไม่จำได้ไหม ดูลองลองดู อืม
เข้ามา
อ๋อ โอ้สวัสดีครับ
เออเข้ามา
มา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 
ใครวะ
มาดู นี่ ใครวะใครถามว่าใครวะเอาฟังเสียงก่อน เอา <laughs> ฟังเสียงเอาฟังเสียงก่อนเอาลองพูดสวัสดีครับดู สวัสดีครับ เออคุณเอาฟังเสียงก่อน
โอเค
พี่เตียงสวัสดีครับ
ใครอ้อใครวะ ดิง
เฮ้ย
ฮะ
เออดิงเหรอ
เฮ้ย
ยังไม่จำได้อ่ะดิง
ชื่ออะไรนะ
พี่ดิงเออ
เอ้า
ไอ้เหี้ยมันไม่มันมันจำได้มันมานั่งเล่น
เอ้า โอ
เอ้ อจ้าโอ้พี่ดิง
อีดิง
เออจำเออจำได้อยู่
ทำไม จำได้ไหมครับจำได้ไหมจำได้ไหม
จำได้อยู่ตอนแรกก็
ก็ถามหาไม่เหรอ
เหรอ
ก็เตียงเตียงถามหาไปเลย
เหรอฮะ
ก็ถามหาตอนนั้นที่ผมมารอบนึงก็ถามหาพี่ชาย
เออเออน่ะโอ้
ที่ถามว่าอะไรนะมีเมียยังอะไรนะ
เออมีเมียยังเดี๋ยวเนี้ยมีแล้วเห
เออ
ยังยังครับ
รอ ยังเหรอ
<laughs> ยังครับ
ยังไม่มีใครเอาครับ
โอ้
<laughs> นั่น
โอ้
ไม่มีใครเอาจริงๆครับ
เจอจำได้ไอเอ็มทำไมจำได้วะ
เออทำไมเอ็มจำ
แม่จำไม่ได้
จำตรงไหนได้
ได้
เพิ่งเห็นเนี่ย
เออไม่มีใครจำได้เลยที่จริงไม่มีใครจำแกได้นะ
เออเออเพิ่งเห็นแกเนี่ยเพิ่งเห็นเนี่ย
เหมือนเดิมไหม
แม่ยัง นะเหมือนเดิม
แต่ว่าไม่เหมือนเดิมเหมือนไหม
เหมือนเดิม
อ้าว
เหมือนเดิมอันเนี้ยแต่ดิงก็ไม่เหมือนเดิมเท่าไหร่หรอกมันเป็นเปลี่ยนไปหน่อยแต่ดูคร่าวๆแล้วก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เข้ามานั่งเล่น
ครับผม
เอ็ม
เชิญเชิญเชิญ
ครับ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เชิญเชิญเชิญอุ้ย ได้เขาได้โทรมาหาไหม
โทรโทรมาคุย
อืม
โทรมาคุยน้องเล็ก
มีพี่ขวัญฝากตังค์มาให้เลยพันหนึ่งแล้วมีเพื่อน เอ่อปุ๋ยโอนสองสามร้อยค่าอะไรค่าเดินทางค่าอะไรเนี่ย
เหรอฝากให้ใคร
เออ เออก็มาฝากมาให้นี่แหละมาให้
ไม่เอาหรอกอย่าไปเอาของเขา
ไม่ใช่เขาก็ฝากให้เหมือนเพื่อค่าเดินทางคืออะไรมาที่ผมมาแล้วก็เดี๋ยวซื้อของให้เอ็ม
อ๋อไม่หรอกไม่ต้องฝากเขา
เขาเขาเขาอยากให้เองดิผมจะทำไงเนาะ
ไอ้
อยากให้กลับไป
จริงเหรอ
ไม่พวกเขาอยากให้กลับไปใช่ไหม
จริงเหรอเขาว่าไง
มา เขา
ไม่เขาคุยมาว่าไง
เขาคุยบอกว่าเห็นแม่บ่นเรื่อยเลยว่าเห็นไอ้ป้าเตียงว่าจะกลับมากลับไปอยู่ที่เก่าแต่ไม่ไม่กลับตั้งสองปีแล้ว
เออกลับกลับอยู่
จะกลับหรือไม่กลับตกลงผมไม่เข้าใจ
กลับกลับ
คิดว่าจะกลับหรือเปล่า
คิดว่าจะกลับอยู่แต่ยังไม่กลับให้เดิน
กลับ
อืม
ได้ก่อนกำลังรักษาขา
อ๋อ
เดินได้ก่อน
ตอนนี้เดินเดินได้ไหมลุกขึ้นได้ไหม
เดินก็เดินได้กำลังหัดเดินไง นี่นั่นเข้ามาเล่นบ้านก็แคบแคบ
ก็ไม่เป็นไรครับ
อืม
เออเข้าเข้ามาเข้ามา
อ่ามามาดูกันก่อนจะได้นี่ไอ้เอาผ้าออกหัวแล้วนึกว่าคนอินเดีย
เออเอ็มมา เออเข้ามา ไม่หรอกมันสระผม
อ๋อ
สระผม
เฮ้ยเอ็มอุ๊ย
เอ้ยอ่ะ
อ่ายังยังไม่ได้กินข้าวเลยเอ็มวันนี้ต้องให้พาไปกินข้าวหน่อยนะแนะนำหน่อยว่าเป็นพี่ดิ้งพี่ดิ้งก็ยังไม่ได้กินข้าวเลย
เข้ามา เออ รอไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืม ให้พาไปดูได้ไหมมีร้านพาเอ็มพาไปมีร้านแถวนี้
เยอะแยะหมด
เออเอ็มเอ็มแนะนำได้ไหมเนี่ยนั่งรถขี่รถเก๋งมา
รอโอ้
วันนี้ขี่รถเก๋งมา
โห
เนี่ยพี่เขาไม่ดูเหนื่อยดูเหนื่อยแล้วเนี่ย
นั่งเล่นนั่งเล่นนั่งเล่น
ครับผมครับ
นั่งไปก่อนเด้อบ้านยายมันแคบ
ครับ
เข้าบ้านหลังไงเนี่ย
อืม
เอานั่งเลยนั่งเลย น้ำเย็นอยู่ในกระป๋อง
เอาไม่เป็นไร
ครับครับ
อะ
ครับผมผมกินบนรถมาแล้ว
เออ
อืม ดู เอ็มพาไปเดินมีมันมีห้างมีอะไรไหม
แถวนี้ไม่มีอ่ะมีอยู่ซีเจมีเยอะแยะหมด ซีเจ
ซีเจเหรอเอาซี
ซีเจ ซีเจอะไรแถวเนี้ย
มีแบบร้านอาหารแบบเด็ดข้าวมันไก่พวกอะไรเนี่ยที่เรากินตอนเด็กมีไหม
มีมี
มีไหม
ข้าวมันไก่ เอ๊ะ ก็มีอะมีน่ะเนาะ
อือฮึ
มีเยอะแยะหลายร้าน
เอ็มก็ เตียงกินยังเตียงกินยัง
โอ้ย ไม่หิวหรอก
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่ยากหรอก นี่ไม่ยากหรอก
งั้น งั้นงั้นให้เอ็มเอ็มพาไปได้ไหม เราบอกทางพี่ดิงรถเก๋ง
เออ
เอาใกล้ๆเท่านี้ก็ได้
จะมีใกล้ๆก็ได้ไปเลย
อืม ไปเอ็มพาไปกินก่อนวะแล้วค่อยมา
ไปหวีผม
เนี่ย เออวีไหม
หวีผมหวีเสร็จไวไวไวหวีผมผมไม่ขาด
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวรอก็ได้รอรอ
ไป
อ่ะอ่ะ
ไปพาหนิงไป
อืม
ไปหวีหวี หวีผม
นี่ ในคุยอันนี้ตอนนี้กำลังคุยกับใครนะชื่ออะไร
น้องปลา
อันนี้เอ็ม กำลังคุยกับน้องปลาคนในรูปคุยกับคนนี้เฮ้ย <laughs> คนเดียวกันไหมเนี่ย อ่าคนเดียวกันคุยกันดูเอา เดี๋ยวดูให้ดูรูปเขาเอ็มจะขอรูปมาเลย อืม
โอ้พี่อ้วนกว่าเดิม น้องปลาน่ารักน้องปลาน่ารัก
น่ารักเลย อืมกินข้าวกันไหม
อ๋อจ้า
อ่ะ อืม อืม มาดูหน้าดิ
น่ารัก
มาดูในรูปดิเอารูปมาดูดิเอารูปมาดูเอารูปถ่ายไม่เอารูปเอานี้เอาดูในรูปคนในรูป นี่ อือหือ เอ็มก็ แมนดู
เหมือน
หน้าอ้วนไงเอ็มอีกตอนนี้
น่ารักน่ารักกว่าเดิม
<laughs> อ๋อชอบคนอ้วนหรือเปล่าอ๋อเอ็มชอบคนอ้วนอ้วนเหรอ อืม อืมอันเนี้ยแซ่บกินผักเยอะเนี่ย ใส่นะกิน เป็นนี่
ป้าปาเดี๋ยวป้าปาแค่นี้ก่อนพอดีคุณปีคุณปีโทรมาแป๊บนึงแค่นี้ก่อน
เป็นไง เป็นไง อร่อยไหม เออตอนเด็กเราไม่ได้กินนั่งกินอย่างนี้เนาะว่าเอ็มอยู่ในห้องเล่นห้องกับผู้ส่วนมากเอ็มเล่นคนเดียวใช่ไหมตอนเด็กใช่ไหม ทำไมเล่นคนเดียวล่ะ นะทำไมชอบเล่นคนเดียว
อะไรนะ
ทำไมตอนเด็กๆชอบเล่นคนเดียว
อยู่บ้านคนเดียวไม่ออกไปทำงาน
อ๋อไม่ไม่ตอนเราเรียนอ่ะตอนเราเรียนเอ็มเล่นกับใครในเพื่อนในห้องจำใครได้ไหม อ้าวพูดมาดูใคร จำปุ๋ยใหญ่ได้ไหม ปุ๋ยใหญ่อุอุภาพรปอลิลัม
ทำได้ อืม
จำดวงวงเดือนได้ไหมดวงเดือนอะไรวะ วงเดือน จำใครได้อีก การจำธันวาสินประเสริฐได้ไหม
ทำได้
ใครวะ
นี่ไง
เอาเลยเอาเหรอรู้ว่าใคร ธันวาเคยแกล้งไหมตอนเด็ก ธันวาเคยแกล้งอาริสาบุเรียนไหมตอนเด็ก
ไม่
อ๋อแต่มีใครแกล้ง อ่ามนตรีเหมชาติ มนตรีรู้จักมนตรีไหม ชื่อชื่อเล่นชื่อว่าอะไร
ชื่อ
รู้จักไอ้คองไหมไอ้คอง โยโยรู้จักไหมโย ชื่ออะไร นิติศักดิ์ อ้าวลืมไปหมดแล้ว
ชื่อนิติศักดิ์
นามสกุลอะไร
จำไม่ได้
ถูกต้องครับอืมเอาเอาเอาสักคนเอาคนไหนแบบเพื่อนสนิทในห้องเอาเพื่อนที่สนิทในห้อง หึ เพื่อนที่สนิทในห้อง
เพื่อนที่สนิทในห้อง
อืมใคร เอาเลยอ่ะ
ใครล่ะ ไอ้บิว
อ๋อบิวที่ว่าตัวเล็กๆอ่ะขาวๆ
เออเออ
อ่ะ อ๋อทำไมถึงสนิทคนนี้คนนี้เขาใจดีไหม บิวใจดีไหม
ใจดีก็อยู่ด้วยกันแหละห้องเดียวกัน
อืม อ๋อเล่นด้วยกันตลอดไม่เคยทะเลาะกัน
อืม
อืมจำได้อีกบิวชื่อจริงชื่ออะไร
ทองทิพย์
โอ้ยจำได้สิ เอาเอากินดีกว่ากินดีกว่าเอาเอากินดีกว่ากินกินไปเลยเดี๋ยวต้องไปมีละมีห้างเดินไหม จะไปเดินห้าง เอ๊ะใช่ไหมเนี่ย
เข้าได้ใช่ไหม
วัดไร่ขิง เอาเป็นตลาดดิเอ็ม ฮะ มีเขาขายอะไรไหม
ไม่รู้ว่ะ
โอ้ อ้าว
ไม่มีว่ะ
แนะนำไปไหนเอ็ม
ถนนข้าวสารไปได้ไหม
ได้ไหมล่ะพี่ดิง อ๋อ มันมีอะไรขายไหม ดูอ่ะอันนี้มันวัด
เป็นวัน
อืมน่าเห็นเลยโอ้ก็เป็นวัดที จบเลย เออน่ะ โอ้ โอ้
ไปทางไหนไปทางไหนเขานี้
อ่ะลองเปิดดูก่อนถนนข้าวสารอ๋อนี่แหละเดินนี่แหละ โอ้ดูเจ็บหัวเข่ามากเลยเดินมาถ่ายคลิปเอ็มอ่ะ เจ็บตัวบวมเอ้ยโทษโทษบวมเออเจ็บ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  เจ็บ เจ็บจริงเจ็บจริง โอ้ จะล้มเนี่ย จะล้มจริง โอ้ พอดี
อ่าได้
ถ่ายมามาอยู่จังหวัดนี้ใช่ไหมมันมันต้องใช้เงินสด โอนไม่ได้พอโอน โอนเขาไม่โอนเปิดห้องก็ต้องเดินหาห้องอีกโอ้ไหนดูภาพอีกแล้ว โอ้ เดี๋ยวเก็บไว้เองเอาถือไว้ถือไว้จะได้ดูตลอด เอาเอาเลย แล้วแต่จะจับมาเลย เต็มสูบ อืมทานสบาย เอาตู้ เอ ที เอ็ม ไหมล่ะ กินไหมกินไหมโดนัทกินไหม เอาไหม แล้วแต่เอ็ม
อิ่มดิ
ฮะ
อิ่มอยู่
อิ่มอยู่ ไซส์ไหนไซส์ไหน มีไซส์ไหมล่ะ อ๋อเอาสิ โอ้ ให้ไม่เกินห้าตัวนะ ใส่หมดก็พอเอาแล้วแต่จะจับเอา
ใส่ได้ไหม
ไหน อ๋อมันเป็นแบบยืดไงคล้ายๆแบบ free size เลย ใช่ไหมครับ รัดได้ สีอะไรสีอะไร
สีนี้ก็ได้
โอเคตัวหนึ่งครับจ่ายที่ไหนครับ โอเคไปจัดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปให้
โอเคโอเค
ลองไหมคะลูกค้า
ลองไหมลองไหมไปลองไปไปลองเลยไป ไป โอ้ที่โหด ดีใจอย่างแรงนั่นแหละด้วย ไป เข้าไปเลย จะเดินไปไหนนะ โอเคเดี๋ยวรอ เท่าไหร่ครับ
แปดร้อยเก้าสิบ
แปดร้อยเก้าสิบ ชอบไหมล่ะ เอาแล้วไม่ใส่เลย ใส่เลยดีกว่าไหม ใส่เลยดีกว่าใส่เลย ใส่เลยเลยถอดป้ายออกครับเอาป้ายออก
ใส่ถุงดีกว่า
เอาใส่เลยใส่ให้ได้ไหมไหม สาดเสื้อให้ต้องใส่เลยดิ
ใส่ถุงเนาะ
ไปเข้าไปแล้วใส่เดินเลยไป ไป
ใส่ถุงดีกว่า
เอา เออเอาใส่ถุงแล้วเดี๋ยว โอ้ มา นี่นี่เอ็มเอ็มนี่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  ใบเด็กเลยนี่นี่นี่ นี่ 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 ไป เขาจะให้เล่นไหมล่ะคนโต ไหนอยากเล่นนั่งไหนนั่งเลย
ไม่อยากเล่น
เอาไม่อยากเหรอเอาโตแล้วไม่อยากเล่น เอาอะไรวะ ลองดู อ่าไหนเออไปตอนเด็กๆเอ็มบอกว่าเอ็มอยากขี่ ไอ้วัวนี่ไง นี่ไง ขี่ไหม <laughs> ไม่ขี่ไหม เอาลองนั่งให้ดูก่อนนั่งให้ดูก่อนเออเอา เออเออ โอ้ยคือเฮ้ย ได้อยู่ ไปอย่าเรียนไปเลย เอ้ย โอ้ ไม่ไปหรอ พี่ลูกคีนกินไหม กินได้ โอ้อ่ะจัดเลยสั่งเลย นี่มันมีเซตตามตามจอเลยอ่ะ อ่าไปไป รอบนี้ปุ๋ยตรอบนี้ปุ๋ยเลี้ยงรอบนี้ปุ๋ยเลี้ยง อืม
แบบนี้กี่บาท อันนี้ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
เอาแบบเนี้ย
อ๋อกินแค่นั้นเองเหรอ
อันเดียวก็พอ
อ๋ออันเดียวพอโอเคอันเดียวครับ นี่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  นี่แตงโมเนี่ย อืม เอาเลย ชอบไหน มันไม่มีหรอกไอ้รูปเคลียร์ตดหมาน่ะ ไหนชอบใส่ไปไหน โอเพชรนี่ว่า
เอานี้ก็ได้
ใครจะใส่ใส่จริงไหม
เขาเอาใส่จริง
ไม่ลองใส่ดู
ไปใส่ที่บ้าน
อ๋ออ๋อนี่ครับเอาเอาแค่นี้เหรอ อ๋อครับ
ถังเดียว
ครับ นี่เอาอีก คาดผมไหม อืมอันนี้เนาะอันนี้อันนี้ให้ใคร
นี่ให้แม่
ให้แม่อ๋อ อันนี้ อันนี้เนาะ
อืม
ใครเป็นทีมแล้วกันเราโอเคให้เขาคิดตังค์รวมเลย อ่ะ
เดี๋ยวใส่ถุงให้
โอเคครับ เป็นไง สนุกไหมวันนี้ โอ้เออแต่ว่าก็ไม่ได้เจอ
สนุก
เจอพ่อบ้างไหม
ไม่เจอ
เอ้า พ่อหายไปไหน
พ่อโอ้ยพ่ออยู่ร้อยเอ็ด
เขาติดต่อมาไหม
ติดต่อมาอยู่
อืมเขาบ้างไงล่ะ
พ่อพ่อบอกว่า อย่าอย่าลืมพาแม่กลับบ้านนะลูกอะไร
อืมกลับบ้านไหน
คูเมือง
อ๋อเหรออ๋อแล้วจะพากลับไหมล่ะ กลับแล้วเตรียมบ้านไว้ให้แล้วอ๋ออืม อ่า เศร้าอีกแล้วแค่ถามแค่นี้เศร้าอีกแล้วเขียนกินไอติมเลยจะได้ความรู้สึกเปลี่ยน ไปกินเลยอ่ะโอ้ไหนของครบไปเช็คดูก่อน อืม ต้อยส่งถึงไหนเนี่ยหน้าห้องเลยเนาะ หาไปส่งถึงหน้าห้องเลยไปให้แม่ดูด้วย ไปไปไป
ไปนะ
อะไรนะ ขอบใจว่าเรื่องอะไรเอ่ย
อยากได้อะไรเดี๋ยวไปกลับไปจะซื้อไปฝาก
ไม่อยากได้อะไรเลย อยากแค่ให้เพื่อนไปอยู่ใกล้ๆกันเฉยๆเอออย่างนี้มันดูลำบาก หรือไม่ลำบาก โอ้โหเอาที่อยากไปกันอยากไปก็บอกกันนะเดี๋ยวมารับ
จ้า
อืม ถึงแล้ว อ้าว
ออกมาเหรอ มาแล้วเหรอ
ครับมันซื้อของ
ไปซื้ออะไรมาโอ้
โอ้เก่งตัวละเป็นพันสบายสบาย
โอ้ยไม่ต้องไปซื้อให้มัน
ไม่เป็นไรผมซื้อให้ครับมีตุ้มหูเอาให้ดูเลยซื้ออะไรให้บ้างให้ดูให้หมดเลย
มาเอ็มทำไม ตาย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 
อืม
ตายไปซื้ออะไรมันดู
อ๋อไม่เป็นไรหรอกอยากได้ตอนเด็กๆเอ็มก็ อยากได้ไง
ซื้อให้แม่
นี่
โอ้ยตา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 ย
ซื้อแม่ด้วย สวยไหม
สวยสวย
นี่ของเขา
เออ
อืม
โอ้ยไปปิงพาไปซื้ออะไรไปกินข้าวอะไรกันล่ะ
กินข้าวเลยกินเลยโอ้อิ่มเลย
เนาะมาดูอะไร
จริง
ไม่โทรเข้ามาหาเป็นห่วง
โอ้ยอะไรติดอะไรติดผม
เอ๊ะมันมันไปแบบมันไป
ผมข้างหน้าผมข้างหน้าข้างหน้าเออ
มันมันไม่ได้มันมีอะไรเก่งหรอกเนี่ย
อืม
เออ
วันดีนี่นี่ย่า
อ๋อสสวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ เออเอาน้องไปตายห่าเลย
ดูกางเกงนี่ดูกางเกง อ๋อเหรอดูกางเกงก่อนดูกางเกงให้แม่ดูหน่อยกางเกงคือไหม
โอ้ ป้าก็
ดูว่า
รีบใหญ่เลยอ่ะ
เออดูว่า
ตัว
อืม
โอ้โห
ใหญ่ด้วยแม่
แล้วมึงซื้อเอามาทำไมเสื้อผ้า
อืม อือหือดู
เขาใส่ได้เขาใส่ได้
ดูอ่ะ
แล้วทำไมซื้อแบบนี้ตัวเท่าไหร่เนี่ย
ตัวเท่าไหร่
ไม่แปดร้อยกว่าบาทเก้าร้อย
ตัวเท่าไหร่ โอ้ย
แปดก็โอ้ตายกู
มึงไปคืนไหม
มันไปซื้อไปคืนไม่ได้เขาหรอกห้าง
ไม่เป็น ไม่ไม่เป็นไรหรอก
ไปซื้อให้มันทำไมปิง
ก็ไป
แล้วมึงใส่ได้ไงตัวใหญ่ขนาดเนี้ย
ใส่ได้ใส่แล้วใส่แล้วไปใส่ดูให้ดูหน่อยไป
โอ้ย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 
โอ้โห ไปต้องโทรเข้ามาบอกยายก็เป็นห่วงอะหายไปเป็นชั่วโมง
อ้าว
โอ้ย
มันไม่เคยมันไม่เคยออกไปอย่างนี้เออน้าก็ช่วยดูแลอยู่เพราะว่ายายเนี่ยโอ้โห
อ๋อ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  ครับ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 
มันไม่มันไม่
ขับรถร่อนเลยกู
มันไม่เคย
เอาเหรอ
เออ
เออ
มันไม่เคยออกไปไหนกับใคร
อ้าว
ขับรถร่อนเลยอะ
ไม่ได้บอกเหรอ
ไปใคร
น้าเตียงไม่ได้บอกเหรอ
บอกใคร
บอกบอ
บอก
บอกบอกบอกไป
กว่าไปกินข้าวแต่ว่ามันนานไงเพราะเขาไม่เคยปล่อยให้ไปกับใครไง
อ๋อ
ไม่เคย
เออป้า
อืม
เพราะว่า
ก็ไม่เคยเห็น
อืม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 เพื่อน
เออป้าก็ไม่เคยได้ยินเสียงแว่วๆแต่ว่าห้องไหนก็ไม่รู้นึกว่าห้องพวกนั้นก็เลยไม่ได้
อืม
โอ้ยขอบใจนะติงเลย
โผล่หัวมาดู
ครับครับ
แล้วเป็นห่วงมันไง
โอ้ยตายเป็นห่วงเฉยๆ
อืม
เออดีแล้ว
แต่
อ๋อ
ไม่เป็นไรสาธุ
ก็ไปแต่ไม่เป็นไรนึกว่าจะไปแบบ
นี่บน บนหลวงพ่อเลยขิงก็ต้องเอาพวงมาลัยแก
ไป
ตัวหลวงพ่อเลยไปแค่นี้
ไม่
โอ้
ลูกสาวต้องเข้าใจแล้วมันก็
ครับครับครับ
ไม่เคยไปไหน
สภาพเป็นแบบนี้แม่ก็อย่างเงี้ยเขาตามไม่ได้ลูกเอ้ย
อืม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 
หัวอกของพ่อแม่
อืม
โอเคทีหลังเอาน้องไปก็ต้องบอกกันก่อนแล้วก็เอาโทรศัพท์
ครับ
โทรกลับเข้ามาบอกแม่ตอนเนี้ยแถวนี้ไม่มีร้านอะไรเงี้ย
อืม อ๋อไม่เป็นไรหรอก
โอ้โห
เออไม่เป็นไรหรอก
อืม
เขาก็ยังพูดอยู่ว่าหนูเรียนด้วยกันเงี้ย
เรียนด้วยกันเนี่ยโอ้ยสนิทกัน
อืม
หนู
อนุบาล
รู้จัก
ก็เลยบอก
เลย
พ่อรู้จักแม่เขา
ป้าก็เลยพูดว่าแม้แต่ลุงแม้แต่พ่อมันยังเอาเลยคิดดูสิ
เงื้อ โอ
เปล่า ไอ้ในข่าว
ไม่ใช่ คนน่ะไม่เคยเห็นมันไปไหนแล้วมันเป็นแบบนี้มันตามคน
ข่าว
อ๋อ
ข่าวอันนี้เขาพูดว่าข่าวกลัวน่ะ
ง่าย ข่าวป้า
เงินดู
แต่รู้อยู่โอ้ยไม่ได้คิดอะไรนั่นหรอกไม่
กลัวเออ
อืม
พูดถึง
ไม่ได้คิดกับหนูหรอก
อืมดูเศร้าแล้วดูเศร้าแล้วดูเศร้าแล้ว
อืมเศร้าเรื่องอะไรอ่ะ
เออ
ดีแล้วกลับมาบ้านน่ะ
อืม
ไหนซื้อต้มหูมาฝากเหรอ
ใช่ใช่
โอ้โหโอ้ยรูปหัวใจด้วยเนาะ
อืม
มีเตียงคันอีก อ่าโอเค
อ่ะโอเคไปเดี๋ยวจะกลับแล้ว
ปลอดภัยแล้ว
เออเออเออ
นี่
หมา กลัว
หมา
ปวดหัว
เออแล้วไปซื้อกางเกงให้มันไหมลูก
ไม่เป็นไรหรอกครับ
เอาเอากุญแจรถมารถจอดนอกนู่นโอ้ล็อก
อืม แต่เดี๋ยวก็จะกลับแล้วผมจะจะกลับแล้วเนี่ยเพราะว่าผมต้องไปรักษาเรื่องหัวเข่าเนี่ย
กัดกัด เออแล้วข้างนอกก็บอกว่าเขาเอารถจอดหัวมุมบ้านนู้นไม่เห็นรถ
หัวเข่าบวม อืม
คนแถวนี้เขาไม่
นี่รถเก๋งสีขาวด้วยลงมาสองคนอีก
ชอบพูดเกินนะ
อ๋อ
คนหนึ่งก็เมาโอ้ยกูหัวใจจะหยุดเต้น
เออพูด
เอา
ไม่เขาพูด
วิ่งวิ่งเลย
ใคร
เกินอ่ะ
อ่ะอีกคนหนึ่งเมาใครว่า
เออเขาพูดนั่นน่ะ
พี่ชายบอกว่า
ว่ามีคนเมามาด้วย
เออตาแดงๆเมาเหมือนเมาเขาบอกเหมือนเมา
เออนั่นน่ะ น่ะอย่างนี้น่ะไอ้เบ๊ก
ป้าก็เลย
คนไหนเมาเขาไม่เมาพี่ผมเขา
อืม
แบบเขาคน
เขาไม่รู้เขาบอกว่า
เขา
ตาแดงเพื่อเขาทำงานกลางคืนไง
เหมือนคนเมา เออ
เขาเพิ่งตื่น
เขาเป็นอาจารย์เขาระดับอาจารย์เลยนั่นน่ะ
เออป้าก็โอ้ยกู
เออ
เอ็นไป
พ่อเขาเป็นถึงผู้กองนั่นน่ะแม่เขาคุณนาย
<laughs>
เออนี่อันเนี้ยป้าก็เลย
น้อย พูดถึงอ่ะ
เพิ่งรู้อ๋อแรกๆเออสับ
โทรศัพท์แต่เบอร์พ่อน่ะ ระงับ โทรไปแล้ว
อ๋อ
เออป้าก็โอเค
โอเคโอเค
ไม่เป็นไร
เคดูน้องโอเคโอเคสงสารมัน
เอาผมจะกลับแล้วเพราะผมต้องพักแล้วเดี๋ยวเราเจอกัน
เออ
เนาะมีอะไรก็โทรหาได้เด้อ
เออ
ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะเพื่อน
ไม่เป็นไรตอนนี้ค่อยโล่งแล้วถ้าเป็นอย่างนี้เรา
ครับ
ที่ไม่ที่นี่นี่
อืม ครับเข้าใจแล้ว
นี่พูดเกิน
ครับครับ
พูดเกินข้อแบบหาว่าเมาอย่างงู้นเมา
อืมอืมอ่าไปอย่างนั้นอีกอ่าอ่าอ่าโอเคโอเค
อย่างนี้น่ะไม่เป็นไร
ครับ อืมอืมอ่ะโอเคนะบ๊ายบายเพื่อน
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอกันที่คูเมืองนะ
เออเออ
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เออ
อืม
เออเดี๋ยวเจอกันคงมา ไป